พี่สาวแต้วออกโรง ลั่น น้องไม่ติดโควิด ใครด่าไว้มาขอโทษเลย เจอชาวเน็ตสวนกลับเดือด หลังจากที่นางเอกสาวแต้วณฐพรออกมาประกาศว่าติดโควิด-19 พร้อมกับเปิดไทม์ไลน์ในช่วงก่อนหน้านี้ ตามมาด้วยกระแสดราม่าที่ถาโถมเข้ามา แต่จากนั้นนางเอกสาวได้ลองตรวจหาเชื้ออีกครั้ง แต่กลับพบว่าไม่ติดโควิดโดยล่าสุดเต๋าณัฐวดี พี่สาวของแต้วณฐพร ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยความรู้สึกว่า คุณไม่เป็นเราคุณไม่เข้าใจหรอก น้องติดโควิด แถมโดนด่าเสียเสียหายหาย ห่วงแม่ก็แก่แล้วจะติด ห่วงย่าที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนที่แม่ไปหา ดีนะไม่ตัดสินใจไปนอนโรงพยาบาล ทีนี้น้องได้เป็นจริงๆแน่นอน บุญรักษาที่คิดว่าอาการไม่หนัก ขอ home isolation เอาเตียงให้คนอื่นที่หนักสรุปไม่ติด ต้องไปทำบุญใหญ่แล้วล่ะ แก้ข่าวให้ด้วย น้องไม่ติด ใครด่าไว้มาขอโทษเลย พร้อมระบุด้วยว่าสรุปคือแต้วไม่ได้เป็นโควิด เผื่อคนขี้เกียจอ่าน ผลตรวจผิดพลาด ร้องไห้ดีใจ จิตตกมากๆ สงสารแม่ สงสารย่า สงสารแต้ว เกือบได้ไปนอนรวมกับคนที่เป็นโควิด ทั้งที่ตัวเองไม่เป็น แต่หลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีผู้เข้ามาคอมเมนต์สวนกลับว่า เขาด่าน้องสาวคุณ เพราะกักตัวทิพย์ไม่ได้ด่าเพราะติดโควิด เข้าใจใหม่ด้วยนะคะ เขาด่าที่ไม่กักตัวหรือเปล่า เขาไม่ได้ด่าเพราะติดโควิดนะ จะให้ออกมาขอโทษก็ดูแล้วว่าไม่มีจิตสำนึกอะ โอ้ยชีวิตดาราเนอะ แหกตาดูคนที่ได้รับผลกระทบกับความประมาทของคนคนหนึ่งดูดิ ถ้าแต้วไม่กักตัวทิพย์แต่แรก คนในก็ไม่ต้องมานั่งจิตตกจริงไหมคะ ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวคุณที่นั่งจิตตก แต่คนที่น้องคุณเดินทางไปที่ต่างๆ แล้วเขาพบเจอน้องคุณ ใช้บริการสถานที่เดียวกันกับน้องคุณ เขาก็จิตตกไม่ต่างกันหรอกค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ